เทควันโดเนี่ยครับเราแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งคือ ITF International Federation เนี่ย ITF เนี่ยจะเป็น เกาหลีเหนือที่เรามีการปกครอง ที่เราเรียกว่าระบบคอมมิวนิสต์นะอันนี้ซึ่งไทยเรา ไม่ได้ ทำสัมพันธ์กับทางนี้ ของเราเป็น WTF World Taekwondo Federation เนี่ยตัวเนี้ยนะครับเป็นเกาหลีใต้ เกาหลีเนี่ยนะครับถูกแบ่งเป็นเหนือกับใต้ที่เส้นสนามเส้นขนาดที่ 3.8 นะครับเหนือใต้เหนือเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ ขึ้นกับจีน ใต้เป็นโลกเสรีนิยมเนี่ย นะเมื่อก่อนนี้ สหรัฐให้ความ อุปถัมภ์ให้ความช่วยเหลือ ทุกวันนี้ก็ยังมี ฐานทัพอเมริกาอยู่ในเกาหลีใต้นะครับ ในการแข่งขันเนี่ยจะถูก กฎของ World Taekwondo Federation หรือสู้กันนะในสไตล์ของ กติกาสากลของโอลิมปิกนะครับ ในการแข่งขันเนี่ยเกาหลีก็จะแบ่งสนามของเกาหลี ของสนามที่เทควันโดเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าในสมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันกลายเป็นสนามแปดเหลี่ยมไปแล้ว นะครับ เมื่อก่อนสี่เหลี่ยมนะเดี๋ยวนี้แปดเหลี่ยมครับ แล้วที่จะใช้เนี่ยส่วนมากคำในการแข่งขันก็จะใช้เป็นภาษาเกาหลีนะครับ เช่นการนับ 하나 둘 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 นะครับในการแข่งขันเราจะนับแค่ 8 แล้วก็แข่งขันต่อ แต่ถ้า ในกรณีที่ ต้องการนับถึง 10เนี่ยให้เกิดการ พ่ายแพ้นะด้วยเทคนิคก็จะเป็น하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 คำว่า 열 ก็คือ 10 นะครับ 아홉 9 열 10 คนเกาหลีเนี่ยนะครับ ไปเป็นครูสอนศิลปะการต่อสู้เทควันโดเนี่ยทั่วโลกแล้ว หลังจากที่แม้กระทั่งในประเทศไทยโค้ชของเกาหลี อยู่ประเทศไทยจนจะใช้สัญชาติไทยอยู่แล้วก็คือเคยองซุกนะครับ ก็จะบอกว่า คนไทยเนี่ย ค่อนข้างพัฒนาเรื่องเทควันโดเพราะว่าคล้ายคลึงกับมวยไทย นะฮะซึ่งเอาไปแทรกหรือซึมกันได้เนี่ยโดย ที่ ไม่ติดขัดเลยเพียงว่ากติกาเท่านั้นเองนะครับ เริ่มนะครับ การเข้า แข่งขันเนี่ยก็จะมีคำศัพท์ที่ครูบอกก็คือ1ถึง8ในการนับแต่ละครั้ง ต้องถ้าจะนับเมื่อไหร่ต้องนับ1ถึง8นะครับ แต่ถ้าจะนับ 9 กับ 10เนี่ย ก็คือแพ้เลยนะครับ